สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ S แล้วก็เกมชินจังออนไลน์นะครับ เป็นช่วง Close Beta วันสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็จะเปิด Open ในวันที่ สอง เมษายนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะแนะนำเกี่ยวกับ สาม อย่างด้วยกันนะครับ มีคลังเก็บของนะครับ ที่จะเก็บของของเรานะครับ สมมุติว่าช่องเก็บของเราเต็มแล้วก็สามารถนำไปเก็บในคลังได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตู้จดหมายเวลาเราจะรับของแล้วก็ส่งของนะครับ แล้วก็สุดท้ายอันที่สามนะครับ จะพูดเกี่ยวกับเรื่องขายของให้กับตลาดกลางก็เหมือนกับช่องเทรดที่จะขายของให้กับคนอื่นๆนะครับ ทางเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง เรามาเริ่มกันที่คลังเก็บของก่อนนะฮะ เข้ามาที่ห้องทานตะวันนะครับ ผมจะเป็นสถานที่แรกที่ทุกคนนะครับ สร้างตัวละครมาเสร็จแล้วก็จะมาอยู่ที่นี่นะครับ ผมจะมีคุโยชินางะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราทักทายครับเธอดีนะฮะ มีสินค้าคุณปองนะฮะผม นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการ Code ต่างๆนะครับ ที่มาจากกิจกรรมบ้าง มาจากหนังสือบ้าง หรือว่า จี เอ็ม แจกมานะครับ เป็นกิจกรรมอะไรอย่างนี้ก็เอามากรอกตรงนี้เพื่อรับ Code นะครับผม ต่อไปนะอันนี้นะฮะ เมื่อกี้แหมนอกเรื่อง <laughs> พอดีเจอครูเขาขวางทางอะไรอย่างนี้นะ ก็อันนี้เป็นคลังเก็บครับเรียกว่าล็อกเกอร์นะฮะ สามารถเก็บของได้กด X นะครับผม แล้วก็เลือกล็อกเกอร์นะครับ สามารถเก็บของได้ หนึ่ง สาม สี่ ห้า แปด ชิ้นนะครับผม ก็นำไปวางคลิกวางเฉยๆนะฮะ เสียดายเกมนี้ double click ไม่ได้นะ คลิกขวามันก็ไม่ได้เข้าอ่ะอัตโนมัตินะครับ ต้องอาศัยการลากเมาส์ไปนะฮะ ลากเมาส์มาอย่างนี้นะครับผม ก็เก็บของได้ แปด ชิ้น แต่ว่าจะเพิ่มไหมอนาคตก็น่าจะมีของ cash นะครับ ถ้าผมเดานะครับ อันนี้ดูแล้วเนี่ยน่าจะเก็บได้ทุกอย่างเลยทีเดียวนะ ผมลองดูอวตารเก็บได้ไหมก็เก็บได้นะฮะ ของ quest ล่ะ ของ quest เก็บไม่ได้นะครับผม โอเค ต่อไปเราไปดูที่ตู้จดหมายกันดีกว่านะฮะ ออกมาจากห้องทานตะวันนะครับ มาที่สนาม สนามอะไรเนี่ย สนามโรงเรียนนะครับ ผมก็จะมีตู้จดหมายอยู่ใกล้ๆทางออกทางนี้นะฮะ กดปุ่ม X เข้าไปนะครับ แล้วเลือกตู้จดหมายนะฮะ จะมีอยู่สามแถบด้วยกันนะครับ มีจดหมายที่รับนะครับ แล้วก็การส่งจดหมาย แล้วก็คลัง คลังนี่ผมไม่แน่ใจว่า เอ่อ มันยังไงนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะเก็บเอาไว้หรือเปล่า เหมือนกับจดหมายที่รับเข้ามาแล้วก็กดเลือกเก็บเอาไว้หรือเปล่า หรือไม่ก็ เอ่อ มันล้นหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจแถบสาม แต่ว่าจดหมายที่รับนะครับ ก็จะเป็นคนส่งเข้ามาเราก็สามารถรับได้ที่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งจดหมายนะครับ ก็จะมี ให้กรอกมีหัวข้อว่าเราส่งทำไมนะครับ มีคนที่รับก็เขียนชื่อตัวละครของเพื่อนนะครับ ที่จะส่งไปให้นะฮะ แล้วก็มีคำอธิบายเล็กน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตัวอักษรนะฮะ แล้วก็จะมีเงินที่ส่งนะครับผม แล้วก็สุดท้ายเป็นช่องว่างๆอย่างนี้คือช่องไว้แนบของนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราส่งของนะครับ ก็จะคิดเป็น หนึ่งพัน นะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับผม ในการส่งหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งจะไม่มี ผลกับจำนวนของนะจำนวนชิ้นแต่ใดๆนะครับ อย่าสังเกตว่าอันนี้ สิบสี่ ชิ้นก็คิด หนึ่งพัน เช่นเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูหลายๆหน่อย อันนี้ แปดร้อย นะฮะ แปดร้อยหกสิบ กว่าชิ้นเนี่ยก็คิด หนึ่งพัน เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าจะส่งของนะฮะ ก็เก็บเอาไว้ส่งล็อตใหญ่ๆก็จะประหยัดกว่านะนิดหน่อยนะฮะ ส่วนเงินเนี่ยค่าธรรมเนียมก็จะคิดตาม จำนวนเงินยิ่งมากก็จะ ค่าธรรมเนียมก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างเช่นเราส่ง หนึ่งร้อย นะฮะ เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยห้า เราส่ง หนึ่งพัน เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่ง หนึ่งหมื่น เริ่ม หกร้อย ฮะ ส่งแสนหนึ่งนะฮะ ก็เป็น ห้าพัน กว่าแล้วนะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนครั้งนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ ก็การส่งของก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีใน ช่องทางของ เวลา จี เอ็ม ส่งของมาก็สามารถคลิกรับได้ที่นี่ครับ กล่องกิจกรรม จี เอ็ม นะครับผม คลิกเข้าไปก็จะเห็นว่ามีทีมงานส่งของเข้ามานะฮะ อันนี้เป็นของเก่าแล้วที่ผมยังไม่ได้รับนะครับผม ก็คลิกเข้าไปก็จะเห็นว่ามีสินค้า มีของอะไรที่ทีมงานเขาให้รับมา ก็จะเห็นว่ามีกุญแจสิบดอกตรงนี้ เราก็กดรับตรงนี้นะครับ ก็จะรับกุญแจเข้ามาสิบดอกนั่นเองนะฮะ คราวนี้เราไปในส่วนของตลาดกลางกันดีกว่านะครับผม ขึ้นข้างบนมาเป็นถนนหน้าบ้านนะฮะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าตัวเมืองเช่นเดียวกับไปตกปลานะครับ จะเห็นว่าด้านบนนี้เป็นที่ตกปลาที่เคยพูดมาก่อนหน้านี้นะฮะ คลิปแรกนะครับผม อันนี้นี่เองฮะ เดินมาอีกหน่อยก็จะเจอตลาดกลางนะครับ เจอ ดอกสายน้ำผึ้งคนนี้นะครับ กด X เข้าไปนะฮะ ก็จะมีตลาดกลางนะครับ ตรงนี้คลิกเข้าไปนะฮะ ก็จะเห็นว่า มีอยู่สองแถบตรงนี้นะครับ ผมมีรายการสินค้านะก็คือรายการสินค้าที่ขายนะครับ แล้วก็ของฉันนี่ก็คือของที่เรากำลังขายอยู่นะครับ ก็สามารถคลิกเก็บกลับคืนมาที่ตัวได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยโค้ดเบต้าขายได้สามชิ้นต่อหนึ่งคนนะครับ ไม่ไม่แน่ใจว่าน่าจะมีของแคส ขยายหรือเปล่า หรือว่า Open Beta อาจจะเพิ่มให้หรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าเราจะขายนะครับก็แค่กดลงทะเบียนสินค้าตรงนี้นะครับ ก็สามารถเลือกของที่จะขายได้ อย่างผมจะขายกล่องเอาไว้สร้างของนะครับ ขายไป สามพัน อ่ะ มันก็จะขึ้นค่าธรรมเนียมนะครับตรงนี้นะฮะ เวลาเราขายได้ สามพัน เขาก็จะหักไป สามร้อย นะฮะ ตอนแล้วก็ เอ่อ ไม่ใช่หักไปสามร้อยนะครับ ก็คือ เอ่อ เราตั้งปุ๊บเนี่ยเงินเราหายสามร้อยทันทีตอนนี้นะฮะ เป็นค่าตั้ง เออ เป็นค่าตั้งสินค้าก็จะเห็นว่า Go Use สามร้อยนะครับผม แต่พอเราขายก็จะได้ สามพัน โก เช่นเดิม แต่ถ้าขายไม่ออกนะฮะ ก็จะเสีย สามร้อย ค่าธรรมเนียมนี้ไปฟรีๆนะฮะ คราวนี้เรามาในส่วนของการหาไอเทมกันบ้างดีกว่านะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเสิร์ชเจอหรือเปล่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะฮะ ผมอยากหาลูกแก้ว action มันเป็นภาษาไทยนะ ลองพิมพ์ภาษาไทย ลูกแก้ว อ่า เจอจริงๆด้วยฮะ เราสามารถหาของโดยการพิมพ์ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับผม เมื่อมันขึ้นมานะ กดค้นหาแค่นี้ก็จะเจอแล้วนะ โอ้ นี่ผมเพิ่งมาดูนะฮะ เมื่อก่อนนี่นั่งหาตั้งนาน ถ้าถ้าเป็นกล่องล่ะ ลายทาง เลยลองพิมพ์ลายทาง อ่า มันน่าจะมีเวลาจะหาของกล่อง โอเค อันนี้นะฮะ เวลามันจะมีอยู่ห้าแบบ มีประเภท มีหมวดอะไรบ้าง มีอาวุธป้องกันนะฮะ มีแฟนซีนะฮะ มีเครื่องป้องกันอื่นๆ มีอะไรบ้าง ยังไม่มี เครื่องป้องกัน ชนิดก็มีความตามตามความทนทานนะครับ เบามาก เบาสมดุล ทนทาน ทนทานมาก ก็ตามสายอาชีพนะครับ ถ้าเล่นคาซาม่านะครับ ก็จะใส่ชุดเบามากนั่นเองนะครับผม มีอะไร มีอาวุธนะฮะ ก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือก ShinChan คาซาม่าคุงหรือเนเน่จังนะครับ ก็ตามนี้นะ แล้วก็ มีอะไรอีกฮะ มีเครื่องอุปโภคก็มีพวกยาทั้งหลายนะฮะ แคปซูล โอ้ ฟื้นฟู นี่เป็นพวกยาทั้งหลายก็สามารถซื้อได้ที่นี่ ซึ่งง่ายๆก็แค่พิมพ์นะ ถ้าเราจำชื่อของได้ก็แค่พิมพ์เท่านั้นเองฮะ ก็จะหาได้แล้วนะครับผม เวลาเราขายของแล้วเนี่ยจะไม่มี รู้สึกว่าจะไม่มีเตือนนะฮะ ว่าเราขายสินค้าได้แล้ว เราก็ต้องมาดูที่นี่นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นรูปเหรียญนะฮะ เป็นเหรียญทอง เหรียญเงินนะฮะ เป็นเหรียญโกตรงเนี้ย เราก็สามารถคลิกอีกทีเพื่อรับเงินนะครับที่ขายไปได้นะครับผม แล้วก็เราก็ไม่ทราบด้วยว่าใครเป็นคนขายสินค้าชิ้นนี้นะครับ เราไม่สามารถที่จะซิปไปขอลดได้เลยนะ เออ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเนี่ย <laughs> โอเคฮะ ก็จะจบในส่วนของคลิปนี้นะครับ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการติดตั้งเกมนะครับ ผมก็ขอบอกว่า ตัวเองก็มีปัญหาเหมือนกันนะฮะ ที่ไม่สามารถเล่นผ่าน Launcher ได้ต้องเล่นผ่าน ไอ อี ซึ่ง ส่วนตัวคิดคาดหวังไว้ว่า Open Beta น่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับทำให้เพื่อนๆเล่นได้กันทุกคน ใครที่ถามเข้ามาว่าติดตั้งอะไรยังไง ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่สามารถ ให้คำตอบได้ เพราะว่าตัวเองบางทีก็ไม่ได้เจอกับตัวเองนะครับ แล้วก็ สามารถอ่านในเว็บบอร์ดได้นะครับ ในส่วนของการแก้ปัญหาที่ จี เอ็ม ได้นำมาวางให้ดูแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ก็รอติดตามชมกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ